แล้วเชื่อไหมคะว่าสาวๆหลายคนชอบผู้ชายที่ถ่ายรูปให้เธอแล้วเธอดูสวย แต่จะถ่ายรูปให้ผู้หญิงดูสวยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่กดๆไปแล้วจะสวยเลยนะคะ งั้นเอิญมี How to เทคนิคถ่ายรูปสาวๆให้สวย ถ่ายยังไงให้ชนะใจเธอมาฝากกัน มุมภาพที่สาวๆหลายคนชอบมากๆก็คือมุม candid หรือที่สาวๆชอบเรียกกันว่ามุมเผลอๆค่ะ มุมนี้ตัวนางแบบจะไม่ได้ตั้งใจโพสท่านะคะ แต่ว่าตากล้องหรือว่าคุณแฟนจะบังเอิญจับจังหวะถ่ายภาพได้พอดี หนุ่มๆที่พาสาวๆไปเดทที่คาเฟ่มีเครื่องดื่มน่ารักน่ารักก็ลองแอบถ่ายมุมเผลอๆน่ารักน่ารักดูนะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดช็อตเด็ดๆ ก็ขอแนะนำให้ตั้งค่าถ่ายภาพแบบช็อตต่อเนื่องไปเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ภาพหลายๆช็อตไว้เผื่อเลือก และที่สำคัญการใช้โหมดช็อตต่อเนื่อง ภาพจะไม่สั่นไหว นิ่งกว่าการใช้นิ้วกดปุ่มชัตเตอร์รัวๆหลายๆ ครั้งด้วยนะคะ ถ้าเสกแฟนหนุ่มเป็นตากล้องมือโปรถ่ายรูปให้เราโดนใจไม่ได้ ก็จับมือแฟนหนุ่ม ถือมือถือแล้วก็เปิดกล้องหน้าส่องมาที่เราเลยค่ะ จากแฟนหนุ่มก็จะกลายเป็นไม้เซลฟี่สั่งได้ สั่งกดชัตเตอร์ก็ทำได้ทันที โดยมุกนี้สาวๆเน็ตไอดอลชื่อดังหลายๆคนใช้กันอยู่เลยค่ะ เพราะว่าสาวๆจะได้ทั้งกำกับมุมภาพที่เธอชอบเอง จะแอคท่าหยิบจับของโพสต์ไหนก็กำกับเองไปเลยค่ะ โดยมีแฟนหนุ่มคอยกดถ่ายให้ เอาที่สบายใจเลย ส่วนคนโสดหรือสายเที่ยวคนเดียวไม่ต้องน้อยใจ อยากมีภาพ candid ตอนเผลอๆสวยๆ แต่ไม่มีคนถ่ายให้ไม่เป็นไรค่ะ ก็แค่มีขาตั้งกล้องกับกล้องที่เชื่อมกับแอปมือถือได้ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อแอปมือถือกับกล้องถ่ายรูปของเราค่ะ ซึ่งกล้องแต่ละยี่ห้อก็จะใช้แอปที่ต่างกันไปนะคะ เชื่อมแล้วก็ตั้งกล้องให้ดี โดยตอนนี้ก็สามารถเล็งมุมต่างๆจากมือถือได้เลยค่ะ โพสท่าให้พร้อม แล้วก็กดชัตเตอร์ที่แอปบนมือถือของเราไปเลยจ้า เป็นไงล่ะคะ แม้จะโสด แต่ก็ได้ภาพ candid เหมือนมีแฟนถ่ายให้เลยเนาะเนาะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ